นี่แหละภาพบรรยากาศในงานไหลเรือไฟพญาเต่างอยนะมาเดี๋ยวขึ้นชิงช้ามาหมุนนะในงานในงานไหลเรือไฟนะเดี๋ยวภาพบรรยากาศในงาน งานเฮือนี่ก็บ่เคยขึ้นจากเฮือได้เฮือนะครับเอาไว้เฮืออย่างก็ลุง
เรือใบ
เรือใบบ่
อ่า ไวกิ้งเนี่ย
ว่า ราคาสำคัญนี่บ่สี่สิบบาทคือกันนี่บ่
จักปูงูเลย
สงสัยสิว่างสำคัญนี่ล่ะคือว่านะ ภาพบรรยากาศในงาน ภาพบรรยากาศในงานเพิ่นละนี่ วันนี้ได้ขึ้นชิงช้ามาหมุนนะพี่น้องกันวันนี้ บรรยากาศวันนี้ขึ้นชิงช้ามาหมุนนะ นี่แหละชิงช้าเนาะเขาเว้านะ เคยขึ้นแต่ตอนสมัยเป็นบ่าวคนได้ วันนี้เท่าแล้วมาขึ้น มาขึ้นชิงช้าตอนอยู่หลายวันนี้ก็ ถือว่าปกติได้
ขึ้นมาเอาบรรยากาศ
ปกติก็ เอาบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องวันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศ ถ่ายอยู่บริเวณชิงช้ามาหมุน อยู่บริเวณงานพญาเต่างอยบ้านเต่างอยในวันนี้ งานเพิ่นเจ็ดมื้อเจ็ดคืนได้งานประจำปี ของพระเจ้ามีคู่ปีได้งานไหลเรือไฟพญาเต่างอยนี่ ผู้ข้าป๋าทองคำผสมก็ได้มาในงานนี้แหละก็มาขึ้นชิงช้ามาหมุนได้มานี่ กับลุงมงคลนะลุงมงคลก็กะ เพิ่นบ่กล้าขึ้นได้เพิ่นว่าผู้เดียวผู้ข้าก็บ่กล้าขึ้นคนเดียว เลยได้หมู่ได้คู่มานี่ ได้หมู่ได้คู่มาขึ้นนำกันได้ นี่แต่ภาพมุมสูงได้ มุมสูงแล้วมุมต่ำในไทยมุมต่ำได้ก็สูงได้ อยู่บริเวณชิงช้ามาหมุนนี่ นี่แหละภาพบรรยากาศภาพในงานพระเจ้าเลยนะ ภาพในงานนะชิงช้ามาหมุน แดงเสือเย็บระยิบระยับพี่น้องเลยวันนี้ บรรยากาศในงานคึกคืนเลย ใครยังมาเที่ยวกับคัก บริเวณงานกับเจ้า ชิงช้ามาหมุน จะปีแล้วไม่ได้ขึ้นลุงชิงช้ามาหมุนนะ
สิบกว่าปีแล้ว
<laughs> โอ้ยก็จะว่าที่กว่าปีฮะขึ้นสมัยยังบ้าวกูได้
ขึ้นจะอยู่กรุงเทพเปิดไปเที่ยวงาน
ว่าอ๋อ ลุงมงคลว่าลุงมงคลมันก็สิบกว่าปีแล้วบ่ได้ขึ้นมันว่า ผมฆ่ากันหลายปีแล้วง่ายสมัยอายุ ว่างสิบเจ็ดสิบแปดเวลาขึ้นชิงช้านี่ อันนี้ก็อายุเกือบสี่หกสิบแล้วเนาะยังอีกสองปีก็หกสิบแล้ว
ไปกรุงเทพไปเที่ยวงานวัดบ่อยเลย
มาขึ้นชิงช้าหมดตอนอายุหลายวัน จะภาพบรรยากาศในงานกับเจ้าเลย
มีใครขึ้นเรือ
เมื่อเช้าถูกไหม
จังว่า
เบิ่งเขาก่อนได้ ถ้ามันโยนแฮงก็ย้านได้ มันไวแล้วก็ย้าน
เขามีเซฟตี้อยู่
ว่า ว่าไว้ก่อนนี่แล้ว ว่าไว้ก่อนนี่แล้ว เพื่อไว้ ว่าไว้ก่อน เพื่อไว้ เล่าใจได้ บรรยากาศในงาน